อ่ากราบสวัสดีครับมาพบกับพี่โก๋ท่อตันคนเดิมนะครับชี้เป้าฟุตบอลครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนเก้าปีหกห้าเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ คู่ที่หนึ่งครับ โปรตุเกสเจอกับสเปนพี่โกให้โปรตุเกสอ่าสเปนชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ โลสไป คู่ที่สองครับเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ดเจอกับโครเอเชีย ยู ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่โกให้โครเอเชียอ่าเดนมาร์กชนะไปนะครับ สองหนึ่ง อ่า ไม่เป็นไรครับ คู่ที่สามครับ ซาอุอาระเบียเจอกับ ยู เอส เอ คู่นี้เสมอนะครับพี่โกให้ ยู เอส เอ เสมอไปครับคู่นี้ คู่ วี ไอ พี นะครับสเปน ยู ยี่สิบเอ็ดกับนอร์เวย์ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่พี่โกบอกว่าพี่โกให้ในกลุ่มอ่าพี่โกให้สเปน นี่สเปนชนะไป สามศูนย์ ครับวินอ่าไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะมีภาพในกลุ่มให้ดูนะครับที่พี่โกให้ วินไปนะครับ อ่าเรากลับมา ดูของวันนี้กันนะครับ ชี้เป้าครับคู่ที่หนึ่งครับเตะเวลาสี่ทุ่มนะครับ ไซน่าโจแอน เจอกับคู่ พี เอส คู่นี้พี่โกชี้เป้าไปที่นี่เลยครับ นี่ครับคู่ พี เอส นะครับ คู่ที่สองครับเตะเวลาตีห้านะครับโครินเทียนเจอกับแอตเลติโกกัวเนเซ่นะครับคู่นี้ พี่โกชี้เป้าไปที่นี่เลยครับโครินเทียนนะครับ คู่ที่สามครับ ซี เอ พาโตนาโตนะครับเจอกับริเวอร์เพจ คู่นี้นี่ไปเลยครับริเวอร์เพจ คู่ อี พี เตะเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับนาเอสเวสเจอกับซิลเคบอกเช่นเคยครับคู่นี้เดี๋ยวพี่โกให้ไว้ในกลุ่มเช่นเคยครับเข้ากดเข้ามารับทีเด็ดได้เลยนะครับ นี่ครับทีเด็ด วี ไอ พี พี่โกท่อตันนะครับ ไอ ดี ไลน์ มีแอดนำหน้านะครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ หรือคอมเมนต์รอไว้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวพี่โกพาเข้ากลุ่มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุป ให้ฟัง อีกรอบนะครับครับสวัสดีครับ